ที่สุดของเทนกะร่างสุดยอด เก้า ดาว max พร้อมใส่เกียร์จัดเต็มเพิ่ม damage พิษบวกกับ damage สร้างความเสียหายโจมตีพื้นที่การใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างควรเปิดหาไหมควรปั้น max หรือเปล่า สวัสดีครับมาพบกับผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ ไม่ต้องรีไอดีเหนื่อยแต่เริ่มต้นใหม่กับเกม Line Rangers ได้ที่ร้าน SATO Shop เพราะที่ร้านมีบริการ ไอ ดี ป้ายเหลืองสวยๆงามๆเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี โคโรโบคู่ ไอ ดี โคโรโบเดี่ยวมีหลากหลายให้เลือกหลายโคโรโบ หรือแม้กระทั่ง ไอ ดี แสงมืดตัวตึงก็มีให้เลือกเหมือนกันแถมใครไม่ชอบยังมีบริการ ไอ ดี ผสม mix โคราโบและแสงมืดรวมกันอีกด้วย หากใครสนใจจัดกันได้เลยที่ร้าน SATO Shop เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน MARU Shop ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับ มาครับในช่วงสัปดาห์ที่ สอง กับโคโรโบท่าสุดแกร่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรในรอบ พี วี พี หมุนเวียนน้ำ เรามาพบกันกับเจเทนกะหลัง buff ในร่าง เก้า ดาว max โดยมี status เป็นพลังโจมตีรวมเกือบ สี่ ล้านครับผมพลังชีวิตให้มา เก้า ล้าน เรียกได้ว่าสูงพอสมควรเลยสำหรับสายไหวพริบเนอะและความเร็วการเคลื่อนที่อาจจะช้าปกติไปหน่อยแต่ก็ยังเรียกว่าโอเครับได้อยู่เพราะว่ามันยืนอยู่ที่จุด สามร้อยสี่สิบห้า เข้าตำแหน่งได้ค่อนข้างที่จะโอเคไม่ได้ช้าจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากถ้ามี buff วิ่งไวในทีมช่วยก็จะดีมากกว่านี้นั่นเองส่วนอัตราสกิลสองสกิลเท่ากันครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเพิ่มเติมสกิลไหนเป็นพิเศษแต่อย่างใดส่วน cooldown สกิลที่หนึ่งครับจะอยู่ที่ เจ็ด วิและสกิลที่สองจะอยู่ที่ เก้า วินั่นเองโดยสกิลที่หนึ่งจะเป็นสกิล damage และสกิลที่สองจะเป็นสกิล buff นั่นเองเนาะอัตราการลงสกิลครับไม่ให้มาเลยตามปกติของไวพิบร่างเก้าดาวความแม่นยำสกิลจะให้มาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต้นสกิลจะให้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามปกติของสายไวพริบและ cooldown Ranger จะอยู่ที่ สามจุดห้า วิและระยะ Ranger ครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมื่อเทียบกับ Ranger ร่างเก้าดาวตัวอื่นแล้วบอกได้เลยว่าแร่ถือว่าน้อยใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนนั่นเองและสกิลของเขาครับอย่างที่รู้ๆกันสกิลที่หนึ่ง damage สามสิบ เท่าทะลุอมตะบวก damage พิษเพิ่มเติมอีก หก เท่า และยังมีสกิลปั่นป่วนศัตรูในการลดระยะยืนของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อตีโดนศัตรูและหากศัตรูติดเอฟเฟกต์นี้ศัตรูจะถูกร่นระยะลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าเมกูมินครับโดยปกติแล้วมันยืนอยู่ที่จุดห้าร้อยหากโดนสกิลข้ามกลุ่มหลังของเจ้าเทนกะเข้าไปและโดนเอฟเฟกต์ลดระยะโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์มันจะเหลือระยะยืนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับ ห้าร้อย เราจะได้เมกูมินยืนอยู่ที่จุด สามร้อยห้าสิบ จุดจากที่ปกติยืนอยู่ ห้าร้อย หลบนู่นหลบนี่ได้โดยอาศัยระยะยืนตอนนี้ไม่ได้อีกต่อไปครับผมโดนเจเทนกะลากดึงมาลุมยำข้างหน้านั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึง Ranger อย่างเจ้าบอสที่ยืนไกลใกล้เคียงกับเจ้าตัวเมกุมินนั่นเองเนาะเพราะว่าเขายืนอยู่ที่จุด สี่ร้อยแปดสิบ จุด ก็จะถูกลากลงมายืนอยู่ที่จุด สามร้อยสามสิบหก จุดเท่านั้นถือว่ายืนอยู่หน้าเมกุมินไปอีก หากใครไม่มีตัวยืนไกลๆแบบพวกนี้หรือว่าตัวพวกโจมตี damage แรงๆข้ามกลุ่มหลังไปถึงพวกบอสไปถึงพวกเมกุมินเนี่ยเจ้าเทนกะถ้าเปิดได้มาผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์อยู่นะ มันข้ามกลุ่มหลังไปดึงศัตรูมาข้างหน้า และให้ตัว damage ภายในทีมเราที่อาจจะไม่ได้ตีข้ามกลุ่มหลังเนี่ยกระทืบมันได้ เพราะ Ranger หลายตัวเนี่ยมักจะยิงกว้างประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยหกสิบ จุดโดยคร่าวๆ และอีกทั้งครับเจเทนกะยังมี skill buff ที่เพิ่มอัตราการใช้ skill อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วน buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีอันนี้ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรทีมเท่าไหร่เนาะเราเน้น buff ใช้ skill เป็นหลักเรียกได้ว่าเป็นของดีอย่างหนึ่งในปัจจุบันเลยเพราะหลายๆคนไม่ค่อยใส่เกียร์เพิ่มอัตราใช้ skill เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่จำเป็นนั่นเองเนาะโดยเฉพาะลีกระดับ top ตำนานนี่หลายๆคนเขาไม่ได้ใส่กันเลยนะครับเดี๋ยวไปส่องดูกันนิดนึงละกันและบางคนเขาก็มีการปั้นเจเทนกะมาใช้งานแล้วด้วยครับยกตัวอย่างเช่นคุณ เอส แอล สามสิบสอง ครับผมอันดับแรกขอดูเกียร์ก่อนว่าเขาใส่อัตราการใช้ skill หรือเปล่านะครับดูได้นะอัตราใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม status ดั้งเดิมที่มีมาไม่มีการใส่ให้เพิ่มในค่าเกียร์และตัวอื่นล่ะเหมือนกันหมดนะครับไม่มีตัวไหนที่จะเป็นต้องใส่อัตราการใช้ skill เลยแม้เราจะหวังพึ่ง skill buff เป็นหลักก็ตามเช่นยามาโตะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวปล่อยออกมาเยอะๆในร่างเก้าดาว max ปล่อยตัวไว้สักวิสองวิเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีบางตัวเองแหละที่จะใช้ skill ช่วยเพื่อร่วมทีมได้นั่นเองเนาะและอีกหนึ่งอย่างครับผมสำหรับเจเทนกะในลีกระดับท็อปตำนานบอกได้เลยว่าหายากมากสำหรับคนที่เปิดมาและปั้นขึ้นเก้าดาวแถมปั้นเก้าดาว max ด้วยณตอนนี้ทั้งลีกระดับท็อปตำนานสองร้อยอันดับจะมีเจเทนกะเก้าดาว max อยู่ในทีมตั้งรับอยู่สามคนส่วนร่าง hyper max จะอยู่ที่สองคนนั้นรวมกันทั้งหมดก็คือมีอยู่ห้าคนที่มีการหยิบจับมาใช้งานนอกจาก skill damage พิษ damage ตุ้มเดียวโดนดึงระยะ skill buff ที่พอใช้งานได้ยังมีตัวของ barrier ทักษะสองที่โล่ barrier เมื่อโดน damage แล้วจะดูดซับ damage ไปมากประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้หักล้างจนกลายเป็นศูนย์นั่นเองเนาะและโล่มันจะรีกลับมาใหม่ภายในหนึ่งวินาทีถือว่าช่วยรับ damage ให้เจเทนกะได้ดีมากทำให้มันยืนอยู่ได้นานมากๆแม้จะเจอตัวแพ้ทางก็ตามแต่และแถมยังมีความสามารถสร้างร่างโคลนในความสามารถเก้าดาวให้เราเลือกอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆคล้ายกับเจ้าเฟรุนตอนออกมาใหม่ๆเลยเพียงแต่มันดูดีกว่าเรื่อง damage ที่มันแรงมากซึ่งเกียร์ในลีกระดับท็อปตำนานเนี่ยเขาใส่ status เจเทนกาไปหลบหนึ่งร้อยต้านครึ่งหนึ่งโน้ตแล้วก็ปล่อยตัวไวหนึ่งวิลดแร่สามจุดมีอัปเกรดท่าส องจุดห้า เท่า แต่ไม่มี skill พัดช่วยอะไรเจ้เขาเลยในเรื่องของ damage นั่นเอง แต่เรามีครับผมเราสุดกว่าลีกท็อปตำนานซะอีกสำหรับเกียร์ที่เราใส่เนาะหนึ่งครับกระทาเวสสิจันทาอาจจะไม่ได้สุดจ๋าเท่าลีกตำนานเพื่อปล่อยตัวไวหนึ่งวิ แต่เราต้องการเกียร์ที่มีโดนแน่นอนแล้วก็ option สี่เลือกต้าน skill ได้เพื่อให้เจ้เนี่ยมี status โดยรวมตอนนี้เป็นหลบ skill ครึ่งเดิงและต้าน skill ทะลุหนึ่งร้อยพร้อมเกียร์ช่องกลางครับที่คาดผมของชูชูเป็นเกียร์เดือนนี้และเป็นเกียร์ของเจ้โดยเฉพาะเพราะว่ามันมี skill พัดเพิ่ม damage พิษ N เปอร์เซ็นต์เข้าไปด้วย และแถมเรายังมีเกียร์ผ้าพันคอ สิบจุดห้า ปีที่ได้แจกฟรีในเดือนที่แล้วเอามาใส่กันได้ทุกคนนั่นเอง เพิ่ม damage ความเสียหายไปอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์โดยประมาณทำให้เจเทนกะตอนนี้ถือได้ว่า strong มากๆเลย หากใครเกียร์ไม่ถึงในระดับนี้เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนเกียร์กันไปได้สำหรับเกียร์ฟรีล้วนครับคาถาปล่อยตัวไวรองเท้ากระเป๋านะครับผมใครมีกระดิ่งก็เอากระดิ่งมาแทนกระเป๋าได้ แต่ใครที่เล่นผ่านเดือนที่แล้วมาน่าจะมีตัวของผ้าพันคอนี้ทุกคนกันอยู่เนาะหากเอามาใส่เจเทนกะและประยุกต์ใช้กับเกียร์ฟรีเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่อัปเกรดธาตุเท่าไหร่เนาะเพราะว่าช่องหน้าเนี่ยเราปกติมักจะใส่คาถาปล่อยตัวไวใช่ไหมช่องกลางใส่รองเท้าใช่ไหมครับมีต้าน skill แล้วถ้าช่องท้ายใส่ชิ้นนี้ลงไปอีกเนี่ยและไม่มีหลบนะครับเจเทนกะจะเล่นและยืนอยู่ได้ยากลำบากมากมาแทบจะหลบ skill ไม่ได้เลยและรับ damage ทุกดอกมันก็ยืนไม่ไหวช่วยทีมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะถ้าจะเล่นครับแนะนำว่าเลือก option สี่เป็นหลบ skill จะดีมากกว่าเนาะอย่างน้อยหลบครึ่งหนึ่งต้านหนึ่งร้อยยืนยาวๆไม่มีอัปเกรดท่าตีไม่แรงไม่เป็นไรแต่ถ้าเราปล่อยมาหลายตัวและมันยืนอยู่ได้นานเนี่ยมันก็ damage เท่ากับใส่อัปเกรดธาตุได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมไป่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่น stage หลัก ทดสอบกันที่ด่านเจ้าประจำครับ สามร้อยเก้าสิบหก มาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าอัปเกรดธาตุ สองจุดห้า เท่าของเราบวกเพิ่ม damage skill บวกเพิ่ม damage พิษ ดอกเดียวตุยเลยไหมไม่ต้องหวังพึ่ง damage พิษเลยไหม เพราะว่า Hyper Max นี่ก็แทบจะดอกเดียวตุยนะครับสำหรับคนที่หาค่า สองจุดห้า เท่าอัปเกรดธาตุมาได้โนแต่ถ้าคนหาไม่ถึงมันก็จะเหลือปริมๆต้องพึ่ง damage พิษอีกนิดนึงนั่นเองนะโอ้โหขนาดตีปกติมันยังแรงขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โหแล้วนี่ไปตีข้างหลังนะเว้ยนะครับเพราะว่าโดนศัตรูชิดตัวนะผมเป็นอัลกอริทึมของเจ้แกนะแล้วยังไงดีเจ้ตีบอสนกซะบอสเลือดลดเกลี้ยงแล้วเนี่ยนะไม่ต้องพึ่ง damage skill แล้วมั้งเนี่ยนะเจ้นะ ยังไงดีออก skill อีกเปรี้ยงโอเคตายทันควัน ปล่อยเจ้แกไปเลยไม่ต้องรอบอสนงบอสนกเดินมาและนะ buff หน้าป้อมติดหัวค่อนข้างที่จะไวครับสำหรับแอนิเมชันและออก skill แหวกมิติทีเดียวบินไปเลยโนอ่ะประมาณนี้น่าจะเห็นกันชัดเจน ถัดมาครับทดสอบเรื่องความแม่นยำในด่าน สี่ ร้อยแปด กันบ้างเจ้ทันกะหลัง buff มานี่มันยิงหนึ่งดอกนี่คือโดน สามถึงสี่ ตัวเลยถือว่าแม่นยำขึ้นชัดเจน แต่ก่อน buff นี่คือโดนแค่ตัว สอง ตัวเองนะครับถือว่ายังไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ดังนั้นวันนี้เก้าดาว max มันควรจะแม่นเท่าหรือแม่นมากกว่าที่เรา test กันในร่าง hyper หลัง buff นี่สี่ตัวเน้นเน้นอิ่มอิ่มนะครับโอ้โหแม่นจัดจัดยิงไปอีกแล้วครับผมข้ามกลุ่มหลังไปด้วยโอ้โห ยิงยับยับนะครับผมทั้งข้ามหลังทั้งตีไกลในเวลาเดียวกันถือว่าโหดจัดสุดจอกันเลยทีเดียวไปกันต่อครับอีกหนึ่งด่านอันนี้ test ความแรงกันหน่อยนะก่อน buff เจเทนกะร่าง hyper max เรา test กับบอสห้องแลบด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้วยิงไปหกทีกว่าจะตายพอหลัง buff ปุ๊บลดจากหกเหลือเพียงแค่สองทีโนรวมทั้ง damage หนึ่งตุ้มและ damage พิษด้วยแล้วและในวันนี้มาปรากฏในร่างเก้าดาว max หลัง buff ดูกันว่าจะต่ำกว่าสองทีไหมถ้าได้ดอกเดียวก็จะเฮอยู่เหมือนกันบอสนกไม่ใช่บอสห้องแลบโดนไปจะเป็นยังไงมาครับ buff หน้าป้อมไปก่อนแล้วยังไงออก skill เลยทีโป๊ะนี่ครับโดนไปแล้วหนึ่งทีเต็มๆและโดน damage พิษอยู่ครับสำหรับเจ้าบอส ตายไปเลยครับผมดอกเดียว only you only one เท่านั้นโอ้โหแรงจัดอีกสักหนึ่งรอบไปซิรอบนี้เราจะปล่อยตัวรัวๆสู้บอสสู้ด่านนี้ไปเลยละกันนะครับเพราะว่าตัวเดียวนี่น่าจะฆ่าบอสได้แล้วสองตัวยิงตุ้มตุ้มก็ตายเลยดูสิโอ้โหไม่ต้องพึ่ง damage พิษก็ได้นะครับแต่ถ้าพึ่ง damage พิษนี่ก็คือทีเดียวบินไปเลยนะนี่ครับผมโอ้โหแบบสู้ได้สบายมาก นี่ใครดูหมิ่นเจ้ไว้มันเก่งนะครับสำหรับเจ้แกเพียงแต่ว่าเขาไม่มี combo ความสามารถหยุดห้าวิตัดแร่ตัวหนืดหรือว่า หนึ่งพัน หน่วยเท่านั้นนั่นเองมันเหมือนกับเฟรูนเป๊ะๆเลยครับสำหรับการใช้งานตอนออกมาแรกๆก็คือเก่งสำหรับทำ damage นะแต่ว่าพอผ่านไปนะครับมันก็พอใช้งานได้ไม่ได้แย่จนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ดีจ๋ามากพอที่จะใส่ในทีมระดับ meta ตำนานเพราะว่ามันมี ranger หลายตัวมากจริงที่จะเอามาใส่ในทีมและที่มันยังไม่พอจะใส่เลยนะครับและเจ้แบบนี้ไม่มี combo มันคงจะเบียดลำบากนิดหนึ่งนั่นเองดังนั้นเดี๋ยวไปลอง พี วี พี กันหน่อยดีกว่าครับคู่แรกไม่ต้องคิดเยอะครับเจอกับเมกูมินก่อนเลยครับเราชนะทางธาตุเขาและเก้าดาว max เหมือนกันด้วยนั่นเองเนาะส่วนเกียร์ที่ใส่ครับผมเป็นปล่อยตัวไวสองวิหลบเครื่องหนึ่งต้านหนึ่งร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเจอเมกูมินยิงเปรี้ยงเดียวไฟดับเลยหรือเปล่านะครับมาไม่เอาตัวรับจรวดไปด้วยผมเอาตัวมันเพียวๆนี่แหละชนไปเลยมาครับผมเพราะว่าเป็นหมุนเวียนน้ำด้วยนะครับได้เปรียบกว่าแน่นอนและจะได้ออก skill ไหมเดี๋ยวรอดูว่าจรวดจะทำเจ้เราเจ๊งเลยหรือเปล่านะครับถ้าเจ๊งนี่เดี๋ยวรออีกหนึ่งรอบเอาอนุบิสมาด้วยนะครับผมเพื่อรับจรวดอือหือเมกูมินมันยังแรงอะคิดดูเอาแล้วกันมายิงน้ำระเหยหมดทีมเลยครับแล้วอยู่ห้าวิติดแล้วว่า ไม่ไหวจริงๆครับผมสงสัยต้องเอาอนุวิทย์มาช่วยอยู่ดีปล่อยอนุวิทย์ไปเลยผมแล้วปล่อยอาเจไปอนุวิทย์วิ่งไปครับผมอ่าโดนรับยั้งด้วยจรวดอีกแล้วโอเควิ่งไปกินที่ใช้ได้อยู่ครับ อือหือมันตีกว้างตีไกลเหลือเกินเอ็กซ์โพชันเนี่ยมาถึงอาเจเลยอือหืออมตะพายุเอาเอาให้หมดแทกแข็งด้วยโอ้โหครบเลยนะครบเลยนะเจนะ เจขอใส่คืนบ้างอ้าวโดน stun ซะก่อนโอ้โหอด อดเลยอย่างนี้อด อือหือฝั่งตรงข้ามนี่ทุกอย่างเป็นใจเหลือเกินหายหมดและหยุดหน้าวิกติดอีกแล้วเราไม่ยอมจนกว่าจะได้เห็นเจเทนกาได้เล่นนะครับเราจะปล่อยกันไปเรื่อยๆโอ้โหอะไรวะเนี่ยอีกรอบป่ะนะ อือหือเอ็กซ์โพชันไกลซะด้วยนะครับจังหวะนี้ ยังไงดีครับอาเจ ยิงสอยไปแล้วหนึ่งเปรี้ยงบินหมดเลยครับผมโอ้โหค่อนข้างปลาบปลื้มปิติยินดีอย่างมาก นะแต่ Explosion นี่ธาตุแพ้ทางแต่มันยิงเจ้ซะพรุนอยู่เหมือนกันนะครับประมาณ สามสี่ ดอกอะเมกุมินนี่มันแรงจริงๆนะขนาดแพ้ทางเนี่ยยังยิงเข้าจัดหนักจัดเต็มคู่ถัดมาครับคู่ที่สองครับขอเจอกับรูเดียนหน่อยอันนี้เราแพ้ทางเขาดูดิโลเนี่ยจะรับ damage ไหวไหมนะครับอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนปล่อยดูวิทไปเลยผมแล้วปล่อยอาเจไปมารีบปล่อยหนึ่งก่อนอยู่ห้าวิมันจะมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ อาเจออกทีไปแล้วตูมนี่ไงติด damage พิษยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่โดนดอกเดียวโอ้ไม่ตายครับโล่รับ damage ได้อ๋อสองทีบินนะครับผมโอเคอยู่ แล้วก็ damage พิษเหมือนจะทำอะไรรูเดียยังไม่ได้ในจังหวะนี้นะครับ อ่านี่เป็นไงเจ๊เจอตัวแพ้ทางธาตุแต่โดนไปหนึ่งดอกแล้วยังนิ่งครับโล่ช่วยดูดซับ damage ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยคู่ที่สามครับผมไปเจอกับบาวร็อกกันนิดหนึ่งโนเก้าดาว max เหมือนกัน status เป็นหลบครึ่งหนึ่งต้านหนึ่งร้อยปล่อยตัวไวสองจุดเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าอาเจเราจะ ทำได้ไหมนะครับฆ่าบาวร็อกและบาวร็อกฆ่าเราได้หรือเปล่าปล่อยไปเลยครับผมไม่มีอยู่ห้าวิไม่ต้องกลัว มา อือหือเกือบแหวกมิติโดนขัดอือหือลงรัวรัวโล่ลีรัวรัวเหมือนกันว่าไม่ตายครับผมอาเจเราเป็นไงล่ะอนุบิสยังแตกไปแล้วอาเจยังยืนอยู่นั้นได้ครับนี่ครับผมแหวกมิติทีเดียวแตกเลยครับผมบาวร็อก โอ้โหแรงจัดแต่ล็อกมันเอาเจทีเดียวไม่ลงไงหลายดอกอยู่ครับผมประมาณเยอะเยอะเนี่ยสามสี่ดอกอยู่เหมือนกันนะครับถือว่าเยอะใช้ได้อยู่ ยังไง damage ลงรัวๆสองตุ้มสามตุ้มหลบก็เก่งด้วยนะครับ พลาดรัวๆว่ะโล่ไม่ต้องทำงงทำงานกันเลยอย่างนี้ นี่ครับลงไปแล้วรีอีกแล้วครับผมยังไงยังไงดี ไม่ตายอีกว่ะยังนิ่งยังนิ่งเอายังอยู่อีกโอ้ยังไม่ตายอีกเอาเรื่องจัดอือหือพอนูบิสฮิวให้นี่คือส่งผลแก่เจ้ดีมากนะยืนรับ damage บาร็อกนานมากผู้ที่สี่จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวที่ชื่อเสียงเลื่องลือในปัจจุบันที่สุดครับบอสมืดนอกกฎหมายที่เจอใส่อัปเกรดท่า สองจุดห้า เท่าพร้อมปล่อยตัวไว สอง จุดนั่นเองเนาะแล้วก็มีหลบครึ่งหนึ่งต้านเต็มหนึ่งร้อยนั่นเองครับมีโดนแน่นอนด้วยมาอาเจ อัปเกรดธาตุมืดนี่บอกเลยว่าไม่เบานะครับผมอาเจจะรับไหวไหมปล่อยไปเลยครับผมอานุวิทย์รอดูอนุวิทย์ก็ได้นะว่าจะรอดจากบอสมืดหรือเปล่าบอกเลยธาตุแสงโดนบอสมืดยิงทีเดียวบิน โป้งตายและเจโอ้โหทะลุโล่ว่ะเจก็ไม่ไหวกับบอสมืดเหมือนกันว่ะโอ้เขาแรงจริงว่ะของเขาแรงจริงๆนะอ่ะกดอมตะนิดนึงให้เจเขาได้เล่นหน่อยผมอยากรู้ว่ามันจะฆ่าบอสมืดได้ไหมอาเจ ฉีกมิติโอ้ไม่ทันว่ะบอสมืดมันเล่นแรงยังเลยว่ะอ้าวปล่อยไปเลยครับผมอาเจและอานุวิทย์ปล่อยอาเจเยอะๆนิดนึงละกัน โดนขัด skill บ่อยเหลือเกินเนาะเพราะว่าถ้าออก skill มันช้านะครับฉีกมิติไปนี่ไงทีเดียวบินหมดฝูงเลยโอ้โหถ้าเจได้เล่นบอกเลยว่าเจไม่แพ้ใครแน่นอนแต่ว่าถ้าเจไม่เล่นก็ทีเดียวแตกทะลุโล่เหมือนกันครับเมื่อเจอบอสมืดอัปเกรดธาตุ สองจุดห้า เท่านั่นเองและปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายนะครับจะเอาไปเจอกับสายพลังตัวชนที่คนมักจะใช้กันในปัจจุบันโน้นนาฬิกาปู่แล้วก็เรายมทูตเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจจะเอาตัวชนลงไหมนะครับมันแบกทีมเป็นตัว damage หลักได้หรือเปล่านั่นเองมาครับผมปล่อยไปเลยครับผมสำหรับอานุบิสรับจรวดเช่นเคยและปล่อยอาเจมา อาเจฉีกมิติไปแล้วไม่โดนครับผมสองทีก็ยังหลบได้อยู่และติด barrier สมบูรณ์แบบด้วยเอาปูโดนไปแล้วครับผมโดนหยุดห้าวิจากปูด้วยเอาแล้วไงไม่ได้เล่นอีกเลย ฉีกมิติโอ้โหไม่ทันฉีกเฮ้ยฉีกโดนว่ะเมื่อกี้ออก damage ทันแต่ว่าไม่ตายเลยนะครับอือหือ ถ้าเจอใส่เกียร์เต็มท่าทางจะยังเอาไม่ลงจนกระทั่งต้องรอ damage พิษทำงานจนหมดวินาทีอาจจะตายอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะส่วนการเอาไปตีกับเฟรุนอันนี้ผมไม่ test ละกันเนาะเพราะว่าเฟรุนที่ผมจะไป test เนี่ยมันเป็นแค่ร่าง hyper max ยังไงเจเทนกาเก้า max มันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นเป็นทีมกันบ้างดีกว่าครับสำหรับอาเจของเราไหนดูซิเอาทีมตึงๆหน่อยทีมนี้ตึงไม่น่าจะตึงอยู่ครับมีแต่ตัว damage หลักๆทั้งนั้นเลยปล่อยไปเลยครับผมจังหวะแรกส่งตัววิ่งไปกินที่นิดนึงนนแล้วปล่อยอาเจกันไป มา อาเจปล่อยมาเลยสองตัวครับผมฉีกมิติหน่อยไอ้ที่ตายตายนี่ตายเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ ยังไงดียังไง ฉีกมิติไปแล้วครับผมโดน damage พิษไปครับสำหรับเจ้าฟิตของเรา ไม่ตายครับผมนะโอ้โหยังแรงค่าเก้าดาว max ฝั่งตรงข้ามไม่ไหวนะถ้าไม่ใช่ท่าชนะทาง โอ้โหแต่หายเรียบเลยว่าบอสมืดเรายิงยับเลยยิงยับยุยี่เลยนะครับและเมื่อกี้นี้มีอิสนะติดหัวเตะกันยับยับเหมือนกันด้วยนะนี่ครับ damage พิษติดเต็มเลยเหมือนกันสำหรับตัวชนฉีกไม่ติรัวๆโอ้โหเมื่อกี้อะไรไทจิหรือเปล่าวะหายเกลี้ยงเลยนะครับไทจิกับตัวของเมกุมินธาตุไฟดอกเดียวการันตีตายทันทีไม่ว่าจะร่างไหนๆก็ตามบวกไปอีกสี่สิบสามแต้มโอ้โหโอ้โห เล่นแล้วสนุกมือเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปตาถัดมาครับผมนี่ลุยเลยครับผมไม่ต้องกลัวว่ามีบินไม่มีบินเราใช้ทีมพื้นล้วนนี่แหละไป ชนะได้แน่นอนครับสำหรับเราโอ้โหมีไทจิแล้วจัดไปดิเจ้โชว์ของหน่อยดิ ให้มันรู้ซึ้งว่าไทจิเนี่ยมันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะนี่ครับผมอาเจนี่ไงติดพิษหายเรียบทั้งฝูงเลยโอ้โห บอสมืดบวกเจนี่เท่ากับนรกชัดๆนะครับ พลังตุ้มไงพลังหนึ่งตุ้มไงโอ้โหแรงนี่ครับติด damage พิษเต็มเลยอือยังไงตายหมดนะครับโดนเรมมูฟไปด้วยในตัวโอ้โหหายหมดทีมครับผมธาตุไฟไม่ได้เล่นนะผมบอกเลยเมื่อเจอเจ้นะครับอ่าโอเคนะโอเคอยู่นะครับไม่แย่เลยครับสำหรับอาเจเรา เทพอยู่ครับเทพอยู่สำหรับ damage นะอันนี้ไม่เถียงจริงๆว่า damage เขาโหดของเท่นะครับแต่ว่าผ่านเดินไปนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอา buff ออกหรือเปล่าโดยที่เพิ่ม damage มาอาจจะไปเทียบเท่ากับเจ้าเฟรุนเหมือนก่อนหน้านี้นะและเรียบร้อยชนะกันไปอีกหนึ่งตาบวกอีกแปดสิบแปดแต้มโอ้โหอิ่มๆเลยสำหรับซ่อนเร้นนะอ่ะอีกสักหนึ่งตาละกันครับผมโอ้โหเจอตัวบินไม่เอาเนาะขอตีพื้นล้วนๆหน่อยละกันนะครับโอเคทีมนี้ไหนดูหน่อยซิเกียร์โอ้โหเฮ้ยตึงว่ะอัปเกรดธงอัปเกรดธาตุเกียร์วิ่งเกียร์อะไรโอ้โหเต็มเลยอ่ะลองดูครับผมมาปล่อยไปเลยอย่างรวดเร็วครับผมนาฬิกาปูโอ้โหไม่ทันมันว่ะมันวิ่งเร็วจังเลยนะอีเจ้าโคนนี่เจ้าสาวโรงแรมเดือนที่แล้วโอ้โห มาพร้อมกับบาเรเจ็ดวิแต่แตกพ่ายไปแล้วไงแตกพ่ายไปแล้วครับช่วยอะไรไม่ได้นะผมและเราปล่อยจะเจ้เทนกะเลยดีไหมเนี่ย ไม่กดเอ้ยเทมด้วยเออเราปล่อยให้อาเจ๊แบกแล้วกันมา อาเจ๊แบกหน่อยติดพิษเต็มเลยครับผมฝั่งตรงข้ามแต่ฝั่งตรงข้ามเขามีบอสมืดอัปเกรดท่าเหมือนกันนะจะดูถูกก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะพ่ายแพ้ได้ในตอนนี้นะเราโดนอยู่ห้าวิยับอยู่เหมือนกันกดแชร์ไปก่อนครับจังหวะแรกนะ ยังไงซิยังไงยังไงยังไงครับยิงไปแล้วครับรูเดียนหายหมดเลยโอ้โห โอ้โห เละผมบอกเลยว่าเละครับผม ไม่ว่าจะ damage จากเจ้ damage จากบอส damage จากบาวร็อก damage จากลูเดียส เอาฝั่งตรงข้ามซะเฮี้ยนเลยนะครับ หายหมดหน้าตักนะ เออแต่ตีเจ้าไมกี้นะไม่ตีไม่ตายเหมือนกันนะครับสำหรับอาเจเรา บทสรุปการใช้งานอาเจเทนการ่างเก้าดาว max ครับต้องยอมรับจากใจจริงๆเลยนะครับว่ามัน damage หนักจริงๆในเดือนนี้ แต่พอหมดเดือนไป buff ที่เพิ่งเพิ่มมาในตอนหลังเพิ่ม damage ให้เขาแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องรอดูเพราะว่าสมัยเฟรุนที่ผ่านมาต้นปีมันเป็นอย่างนั้นนะผม buff ต้นเดือนปุ๊บพอปลายเดือนอ้าวหายครับผมแต่ดีเจ้าเฟรุนเนี่ยมันมี buff ที่ดีช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยเนาะมันเลยไปจุดแข็งให้เฟรุนแถม damage ก็โอเครับได้อยู่ไม่ได้เบาจนเกินไปจนน่าเกลียดนั่นเองแต่เจ๊เทนกะเนี่ยมันมี damage หนึ่งตุ้มและ damage พิษแล้วก็ลดระยะโจมตีเป็นจุดขายหลักนั่นเองเนาะ skill buff นี่ถือว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรทีมสักเท่าไหร่ยกเว้นเรื่อง buff ใช้ skill เท่านั้นนั่นเอง เรื่องโล่ก็มีเหมือนกันครับช่วยกัน damage ได้ค่อนข้างที่จะดีทำให้เฟรุนกับตัวของอาเจเทนกะเนี่ยรับ damage ได้ดีมากขึ้นเพราะว่าโล่ช่วยซับ damage ไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage รวมที่โจมตีโดนเจเข้ามานั่นเองใครที่อยู่ลีกระดับเพชรระดับทองอะไรผมบอกได้เลยว่าเจเทนกะ hyper max นี่ก็แบกทีมได้มากประมาณนึงแล้วใครใจรักมาสุดเก้าดาว max นี่ผมไม่ห้ามแต่อย่างใดเนาะแต่ถ้าใครแบบอยากจะเน้นเก่งเน้น combo เพื่อแบบอยู่ลีกระดับสูงว่าต้องตัว meta เท่านั้นเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องไปเก้าดาว max ครับใช้ hyper max ไปก่อนแค่นั้นก็โหดมากๆแล้วนั่นเองเผื่อเดือนหน้าข้ามเดือนปุ๊บมันอาจจะโดน nerf เรื่อง damage หายออกไปเหมือนกับเจ้าเฟรุนหรือท่านชากาจากมหาศึกโคจรเทพสองก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือใครมีเจ้าเฟรุนอยู่แล้วเนี่ยถามว่าต้องเปิดหาเทนกาไหมผมตอบได้เลยว่าไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ถ้าใครชื่นชอบใครอยากได้เปิดได้ไม่มีปัญหานะอันนี้ไม่มีการห้ามแต่อย่างใดแต่ละตัวมันมีจุดเด่นกันคนละแบบนั่นเองแต่สุดท้ายแล้ว damage มันก็อาจจะยังไม่ได้รุนแรงมากพอตามที่ใจเรานึกเนาะถ้ารุนแรงมากพอเนี่ยต้องเหมือนกับรูเดียกับเมกูมินครับที่แม้จะเจอท่าที่เราแพ้ทางเนี่ยก็ตีกระจุยกระจายได้ภายใน สามสี่ ดอกเนาะและก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม macronoz เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเจเทนกะร่างที่สุดของเก้าดาว max กันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย